สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีทุก ๆ คนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้าสายก็ เรื่อยๆ พี่น้องคะดีขึ้นเยอะแล้วเป็นหวัดแต่ว่ายังไม่หายขาดเนาะพี่น้อง วันนี้ทรายจะไป ทานอาหารบุฟเฟ่ต์เนาะที่เพื่อน แนะนำจอย <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง หมายถึงว่าเป็นร้านของคนจีน ซึ่งพวกทรายไม่เคยไปสักทีนะคะ พี่น้องคะก็เลยจะเก็บวิดีโอมาฝาก เพื่อใครสนใจหมายถึงคนที่นี่ หรือคนบ้านเราเผื่อใครสนใจจะได้ ดูว่าเขามีบุฟเฟ่มีอาหารอะไรบ้างนะจ๊ะพี่น้องคะเพราะว่าตรงนี้เป็นครั้งแรกก็เลยมีการตื่นเต้น <laughs> ชอบอะไรที่แบบว่า ไม่เคยไป แล้วอยากจะไปเนาะพี่น้องมันก็จะแบบมีความตื่นเต้น ที่ทรายเคยไปแล้วที่เคยถ่ายให้ดูนั้นมันจะเป็นร้านของคนไม่ใช่คนจีนเนาะพี่น้องคะเป็นรวมๆแต่ว่าเขาปิดไปแล้วที่เมืองลีดแต่ตรงนี้จะเป็นอีกเมืองนึงทรายไม่รู้ว่าเมืองอะไรนะคะ เดี๋ยวถ้ารู้ทรายจะเขียนบอกถามเพื่อนก่อน แล้วเจอกันค่ะทรายจะขับรถไปไว้บ้านจอย แล้วก็เพื่อนก็จะรับไปต่อนะพี่น้องค่ะ
นี่แหละจ้ะร้านอาหารที่เราจะมาวันนี้เขาบอกบุฟเฟ่นะจะบุฟเฟ่ยังไงก็ลองไปดูครั้งแรกของพวกทรายนะจ๊ะ ที่รักจ๋า นี่เห็นไหมนางแบบบอกจะเข้าคนแรกจ้า
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศในร้านให้ชมนะคะ ถึงแล้วค่ะเข้ามาเนาะจ้ะก็จะไปจ่ายเงินก่อน ผู้ใหญ่นี้เนาะค่ะ วันอาทิตย์จะเป็นวันพิเศษเนาะผู้ใหญ่ 20 ปอนด์ก็ประมาณเกือบ 1,000 บาทเนาะสำหรับเด็กก็ครึ่งราคาพี่น้องจ้าซึ่ง ตอนเข้าไปเนาะพี่น้องทรายไปดูอาหาร แปลว่าเยอะมากตื่นตาตื่นใจพี่น้อง ตามที่พวกเจ้าเห็นเนี่ยละทรายก็จะถ่ายให้ดูค่อยๆถ่ายเนาะจ้ะเนาะตอนแรกเดินดูก่อน มันก็จะมีออเดิร์ฟมันก็จะมีอาหารทั่วไปมีของหวานเนาะจ้ะส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นอาหารจีนเนาะค่ะอาหารจีนก็จะคล้ายๆกับอาหารไทยพี่น้องจ้ะอันนี้เป็นส่วนของออเดิร์ฟเห็นว่าจ้ะก็จะมี ปอเปี๊ยะมีอะไรนะ พวก หลายๆอย่างตามที่เห็นนั่นแหละพี่น้อง <laughs> ทรายพูดไม่ถูกเนาะก็คืออาหารจีน เขาจะมีผัด หมูผัด เนื้อ มีหลายๆอย่างพี่น้องเนาะที่อร่อยๆผัดแบบออกเปรี้ยวหวานก็มี ซึ่งทรายจะตักไปเนาะจ้ะอย่างละเล็กละน้อยก่อนไปชิม อันนี้คือจุดไฮไลท์ของทรายที่ชอบคือกุ้งพี่น้อง จะเป็นนั่น จะเป็นกุ้งผัด กุ้งผัดนี่อร่อยพี่น้อง กุ้งผัดแล้วก็ปลาหมึกผัด พี่น้องจ๋าตอนที่พวกทรายมานี้คนไม่ค่อยเยอะนะ คนมีนิดเดียวเองจ้ะเพราะว่ากะว่าจะมาอันดับหนึ่งของร้านเลยก็คือเขาเปิดเที่ยงเนาะค่ะ นี่ละทราย เอาไปชิมก่อนเนาะตักไปอย่างละ2-3ชิ้นก่อนคือตอนนี้ก็คือเป็นหอย เนาะจ้ะ หอยผัด ลักษณะเหมือนผัดเนยจ้ะแล้วก็กุ้งก็เหมือนอบเกลือพี่น้องคะแต่ว่าจะตัวเล็กหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะถ้าเราไปซื้อ ที่เขายังไม่ทำก็ค่อนข้างจะแพงแล้วก็อันนี้ก็เป็นกุ้งนี่ผัดนี่อร่อยสำหรับทรายนะเพราะว่ามันออกแบบว่ารสชาติเหมือนกุ้งไทยเราที่ผัดหมายถึงรสชาติผัดน้ำมันหอยประมาณนี้นะคะแล้วอันนั้นก็จะเป็นหมูแดงค่ะหมูแดงก็อร่อยตักไปอย่างเล็กๆน้อยๆพี่น้องถึงจะเป็นบุฟเฟ่แต่เราก็จะต้องกินให้หมดถ้าเราตักไปแล้วพี่น้องจ๋าอันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกก็อร่อยเนาะค่ะพี่น้องวันนี้สรุปได้เลยว่าอร่อยทุกอย่าง <laughs> เนาะอันนี้ทรายไปเปิดดูนี่เขาเรียกว่า crispy duck ว่าสันจอยบอกทรายไม่เคยกินก็คือห่อ เป็ดเนาะค่ะพี่น้องห่อเนื้อเป็ดกับผักเพิ่นนี่แหละแล้วก็มีซอสเนาะเดี๋ยวทรายจะทานให้ดูตอนช่วงหลังๆกับจอยคนละแผ่นสองแผ่นนะจ๊ะ อันนี้ก็จะออเดิร์ฟพี่น้องคะตอนที่มาพากเอานี้ก็หิวอีกแล้วพี่น้อง <laughs> พากเอาเพราะว่าเสียงคนเจ้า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 แล้วก็เสียงเพลงจะไม่ได้ยินอะไรก็คือถ่ายมาแล้วก็มาพากให้ทุกคนฟังนะว่าความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงอันนี้คือที่ทรายตักไปนี่ก็ตัวนี้จะเหมือนจะเป็น seaweed ที่เขาทอดเนาะมันจะเค็มไปที่สีไอสีเขียวๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็น onion ring ก็คือเป็นออเดิร์ฟกินได้อร่อยนั่นก็จะปอเปี๊ยะไส้อันนี้เป็นไส้ผักหรือไส้ เป็ดใจก็จำไม่ได้เนาะแล้วก็จะมี อะไรนะ ทรายจำไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรไก่ชุบแป้งทอดอะไรไก่ชุบแป้งทอดเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็จะมีซอสหลายๆซอสให้เราเลือกทรายก็จะเลือกซอสที่มันคล้ายๆกับซอสบ้านเราเนาะตัวนั้นออกเปรี้ยวหวานนิดนึงประมาณนี้พี่น้องคะนี่แหละ ใส่ตักไป2จานนะคะ <laughs> 2จานแต่ว่าอย่างละเล็กละน้อยก่อนไปชิมก่อนว่าอะไรจะอร่อยพวกนี้เป็นแผนกข้าวแล้วก็เส้นทรายจะไม่เอาข้าวเนาะข้าวเขาจะเป็นออกแข็งๆหน่อย เนาะแล้วแต่คนชอบแต่ทรายก็เลยไม่เอาไปจ้ะวันนี้เน้นอาหารล้วนๆเนาะพวกนั้นก็จะเป็นมันฝรั่งทอดมันฝรั่งอบก็มีเยอะแยะเลยค่ะแต่ว่าทรายยังไม่เอาเนาะพี่น้องคะเอาไป2จานก่อน นี่แหละบรรยากาศอาหารเยอะมากพี่น้องคะตื่นตาตื่นใจ <laughs> นี่เห็นว่าพวกกระดูกหมูกระดูก วัว อบ เนาะค่ะอบแบบว่ารสชาติเหมือนของไทยเราเลยอร่อยค่ะ เนาะ อร่อยอร่อยมีแต่ของอร่อยเลยค่ะพี่น้องคะ สำหรับทรายแล้วถือว่าคุ้มค่าเนาะอันนี้ทรายมาดูทรายนึกว่าเป็นของหวานจ้ะ <laughs> นึกว่าเป็นเต้าส่วน <laughs> ไปตักดูตอนแรกไม่มีใครไม่ได้ถามใครก็คิดว่าเป็นเต้าส่วน พอดีไปถามจอยกับเพื่อนจอยบอกว่า เป็นไอ้ซุปของ คนจีนมาสั่นก็เลยไม่ไปเอาค่ะซุปเนาะแผนกซุปนี่แหละที่ทรายตักมาพี่น้อง อร่อยทุกอย่างเลยแต่ว่าเน้นก็คือกุ้งนี่อร่อยกับ หอยเนาะเพราะว่าทรายจะชอบเป็นพิเศษคือกุ้งกับหอยกับปลาหมึก เนาะนอกนั้นก็จะ ทั่วๆไปค่ะพี่น้องค่ะนี่บรรยากาศในร้านนะคะตอนนี้คนยังไม่เต็มพวกทรายนั่งไปสักไม่ถึง20นาทีคนเต็มเลยค่ะเนาะนั่งนานมากจ้ะ <laughs> นั่งนานมากเนาะ เดี๋ยวทรายจะพาทุกคนไปตักอีกอันนี้คือรอบที่2ของทรายนะคะรอบที่2ว่าจะเอาอะไรไปกินอีกดีประมาณนี้เนาะ <laughs> อันนี้ เหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละว่ามันเป็นพวก อะไรนะเขาเรียกว่า อะไรนะที่เอ่ยทอดเหมือนบ้านเราเนี่ยไหม ขนมปังไหมค่ะขนมปังอบขนมปังทอดหน้าหมูหน้าอะไรก็ว่าไปนั่นแหละพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกเนื้อหมูเนื้อไก่อันนี้ไม่มั่นใจว่าเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ชุบแป้งทอดประมาณนี้ค่ะ เนาะอันไหนที่ทรายเคยกินแล้วทรายก็จะไม่ตักไปเหมือนอย่างฮอทดอกเล็กๆอย่างนี้ทรายไม่เอาเนาะทรายจะตักไปอย่างละชิ้น2ชิ้นที่เราไม่เคยกินก็เอาไปชิม อันไหนอร่อยก็กลับมาเอาอีกพี่น้องค่ะ เพราะว่าเขาเรียกว่าบุฟเฟ่อยู่แล้วใช่ไหม เนาะกินไปเลยเขาไม่ว่าหรอกจ้ะจะกิน กี่จานกี่จานก็ช่างแต่ขออย่าให้ของมันเหลือแล้วมันดูไม่สุภาพไม่น่าดูนะพี่น้องถ้าเราตักไปเยอะๆแล้วมันเหลืออันนี้ทรายกินเกลี้ยงนะคะทรายตักไป แบบว่าเท่าไหร่ทรายก็กินให้หมดเท่านั้นพี่น้องคะนี่แหละนี่ใส่อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยค่ะที่ทรายตักอยู่นี่คือไก่ค่ะไก่แล้วเขาเอาชุบแป้งทอดเอามาผัดอีกทีอร่อยอันที่ทรายตักอยู่ตะกี้นี่คือกินเยอะหลายอย่างหลายก็เลยลืมว่ามันรสชาติอะไรบ้าง <laughs> อันนี้เป็นเห็ดก็เอาไปกินด้วยจ้ะชอบกินเห็ดเนาะอันนี้จะเป็นเห็ดทั่วๆไปที่เราซื้อได้ตามห้างผัดเห็ดก็เหมือนบ้านเราผัดแล้วก็ พวกบรอกโคลีพวกอะไรไม่เอาจ้ะวันนี้นะอีฉันบุฟเฟ่ก็เลยเอาแต่พวกที่ เด็ดๆจ้ะ <laughs> เลยเห็นข้าวโพดนี่ของชอบก็เลยเอาไปชิมว่าเอ้ยเขาทำอะไรนะไม่ได้ต้มเฉยๆเนาะเหมือนกับ ต้มแล้วก็ใส่ครีมหรืออะไรประมาณนี้รสชาติมันจะเป็นยังไงก็เลยเอาไปลองส่วนตัวนี้ก็เอาไปอีกชิ้น2ชิ้นเป็นเนื้อผัดพวกอะไรนะพวกพริกไทยดำ อร่อยเหมือนกันตัวนี้นะ จำได้ว่าอร่อยนะจ๊ะพี่น้องคะ นี่แหละก็เลยกลับมาเอาที่ติดใจก็คือกุ้งนะคะกุ้งนะคะสรุปแล้วกุ้งที่ผัดนี้จะอร่อยกว่ากุ้งอบเกลือเพราะว่ามันเข้ากับซอสมันผัดแล้วเข้ากับซอสนะพี่น้อง กินเสร็จแล้วก็จะพาทุกคนมาเอาแผนกของหวานจ้ะพี่น้องอันนี้ก็คือเอามัชมาโลมาจุ่มในช็อกโกแลตจ้ะนี่ช็อกโกแลตเนาะนี่มัชมาโลแล้วก็เสียบไม้แล้วก็ไปจุ่มเด็กๆจะชอบนะคะ ทรายก็จะตรงดิ่งไปช่วงผลไม้ทรายชอบผลไม้เนาะ นี่มันก็จะมีตามที่เห็นนี่แหละจ้ะพี่น้อง เราก็จะเอาครีมใส่ก็ได้ แล้วตัวนี้เนี่ยไปดูกับจอยว่าอะไรนะจอยนี่ <laughs> ที่แท้เป็นไอศครีมพี่น้องคะเห็นเด็กน้อยกดเอาอยู่ว่ามันเป็นไอศครีมเนาะ นั่นแหละ <laughs> ใช่ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะตอนแรก เห็นเขาทำถึงรู้ว่าเป็นอะไรพี่น้อง นี่แหละทรายจะพาเอาของหวาน ของหวานทรายก็จะเน้นเป็นผลไม้ส่วนใหญ่เนาะแต่ถ้าพ่อไม้มาพี่น้องเอ้ยชอบแน่ๆคือเค้ก ประเภทเค้กเพิ่นชอบกินเค้กเนาะพี่น้องสำหรับเรานะ เวลาเราคิดต่อหัวแล้ว เหมือนกับมันดูแพงนะพี่น้องแต่ว่าถ้าเฉลี่ยคือ ถ้าคิดซะว่าเราไปกินร้านอาหารทั่วๆไปที่กินหนึ่งจานต่อคนแล้วก็ของหวานอีกหนึ่งถ้วยต่อคนแล้วก็มีน้ำดื่มรวมกันอย่างนี้ มันเกิน 20 ปอนด์ต่อคนอยู่แล้ว ถ้าครอบครัวทรายไปกินนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้นะคือกินได้เท่าไหร่ก็ได้ 20 ปอนด์นะมันคือถือว่าคุ้มนะคะสำหรับทรายนะพี่น้องจ๋าของหวานก็มีประมาณนี้เนาะ อันนี้คือเป็นอันนั้นไอศครีมนะพี่น้องมารู้แล้วมารู้ทีหลัง <laughs> สำหรับแผนกนี้เนาะค่ะทรายชอบ แต่ว่าพ่อไม้คงไม่ชอบถ้าเป็นผลไม้ แต่ถ้าเค้กทางนู้นนะคงชอบเนาะ อันนี้ทรายก็จะเลือกเอาที่เป็นสดๆที่ทรายตักอยู่นี่ก็คือแคนตาลูปค่ะ แคนตาลูปนี้อร่อยเหมือนกันค่ะหวานดี ไม่รู้เขาไปซื้อตลาดมาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าซื้อตลาดที่ลีดนี่จะถูกมากๆเนาะพี่น้องคือคุ้มค่ากับ การที่มาให้คนกินบุฟเฟ่ต์นะพี่น้องคะ เนาะอันนี้ก็ทรายก็จะเอาแตงโมไป ส่วนที่เห็นคือถ้าเป็นเหลืองๆก็คือพีชกับ ป๋องนะคะพีชกับป๋องแล้วก็สับปะรดกับป๋อง อันนี้ก็จะเป็นส้มก็อร่อยค่ะ ส้มแบบสดๆนะจ๊ะแล้วก็จะมีเจลลี่ที่พวกเจ้าเห็น แต่ว่าทรายเน้นผลไม้สดเอาไปล้างปากจ้า <laughs> พี่น้องจ๋านั่นแหละเพราะว่ากินอิ่มเยอะแล้วนี่แหละบรรยากาศในร้านคนก็จะตักกินเรื่อยๆเดินไปเดินมาทรายถ่ายให้ดูเมื่อที่ทรายพูดว่า crispy duck เป็นของจีนเขาห่อแบบนี้แหละค่ะห่อกับเป็ดอบแล้วก็ หอมแล้วก็แตงจ้ะก็กินแบบนี้ ทานเสร็จแล้วกลับบ้านกันค่ะพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอทรายด้วยนะคะบ๊ายบาย